คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
จัดเลยไหมงบ250ว่ะ ฟีเจอร์150กับเบ็ด2บาทของเขาว่ะ ไปฮะคุณผู้ชม เปิดคลิปแบบ ปุ๊บปรับปุ๊บปรับอะวันนี้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวเหมือนเดิมฮะ แต่ว่า รู้สึกว่าทรงดวงพี่เหมียวมันเริ่มมาแล้วนะเอาจริง หลังจากที่เล่นเมื่อวานไปงบน้อยเหมือนกันเนาะ เล่นไอ้เจ้าตัวสาวทำไปค่อนข้างที่จะ ดวงมาเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่แตกไงสาวถ้ำน่ะเล่นแตกยากนะพี่เหมียวมาเล่นเกมนี้ดีกว่า โอ้โหคูณ18ต้องปิดสวยๆแล้วเพื่อน เหลือหมุนเดียวว่ะ โอ้นิดๆหน่อยๆฮะ เอสวยอยู่86บาท เป็น J ลงมาหรือเปล่าเป็น Q สวย ซื้อไป150ใช่ไหม ได้กลับมา171ก็ไม่แย่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นฮะ อีกสักไม้ไป วันนี้เรายังอยู่กับทีมงบน้อยเหมือนเดิมคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการเทสช่วงต้นเดือนด้วยแหละพี่เหมียวยังไม่ค่อยอยากจะเล่นโหดเท่าไหร่นะ เอามาแบบเบาๆเล่นขำๆไปก่อนแล้วกัน ขอดึงเชิงหน่อย วิคูณ10เลยว่ะ เอาจัดไหล QJ คูณ12นั่นไง โอ้มันด้วยความที่ว่ามันเบ็ด2บาทอะนะ ขึ้นมาสัก 300-400 ก็โอเคแล้วนะถ้าเป็นไปได้นะ ยังไงวายตรงนี้สวยจัด Q อ่ะไม่ได้ว่ะ4หมุนคูณ14 อุ๊ย โอ้คูณ20แล้วเพื่อนเหมือนเดิมเลยอะ มันต้องแบบนี้ดิวะ เฮ้ยขอ400ได้400เลยว่ะ เอาจัด อุ้ยไหล เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ฮัลโหล โอ้โห ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ มันแปลกๆว่ะ ตอนนี้กำลังช็อกอยู่ยังงงอยู่ตอนเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้แล้วไหลคูณ38เลยอ่ะ โอ้ย แล้วมันฟรีในฟรีเหรอ ยังไม่อยากเชื่อสายตา โอ้โหขึ้นคูณ40กูเล่นมาตั้งแต่ต้นปีอ่ะ จนถึงกลางปีอ่ะเพิ่งจะได้คูณ40ฮะ โอ้โห เวอร์จัด พอทุนมาน้อยๆมันเป็นแบบนี้ไง พอกูเอามาแบบเป็นหมื่นสองหมื่นแม่งเล่นคุณอย่างหนักเลยอ่ะ ช็อกจัด อ้าวถ้าแบบนี้แสดงว่ากูใช้แต้มบุญหมดแล้วดิ ชิบหาย 2,210 โอ้ชิบหายแล้วกู เฮ้ยดวงมันจะมาอะไรตอนนี้วะ ขึ้นแม่งเลยเบ็ด40หมุนสดไป น่าจะเหลือๆ กับ ใน Cash Wallet ตอนนี้ 2,200 ฮะ ลุย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เหมียวด้วยนะคุณผู้ชมจะกราบขอบพระคุณมากเลยฮะ แล้วคุณสี่มาปั้ง สามารถพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์แล้วก็สามารถกดกระดิ่งทิ้งไว้ได้ด้วยฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็กิจกรรมที่จะเข้ามาเนาะ อุ้ยแต่ละดอก อุ้ย มันเวอร์เวอร์ไปเปล่าวะ ตอนกูเอาทุนมาเยอะๆแม่งไม่เป็นแบบนี้วะ โอ้ขึ้นมาถึง 3,000 เลยอะ ถ้าเป็นสเกล100เนี่ยถือว่าโหดโหดมากเลยนะ ถ้าเราเล่นสเกลพัน เอางบมา 2,000 อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราแตก 30,000 เลยนะถือว่าโหดอยู่ แต่วันนี้เอามางบน้อยไง โอ้โหแล้วดวงกูมาใช้ตอนนี้เหรอ เชฟหาย แต่ว่า ได้หลายคลิปแมวเนี่ยตั้งแต่ช่วง ปลายเดือนที่แล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างมานะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นพวกใบพัดเอ่ยซูชิเอ่ยปลาดิบเอ่ยอะไรเงี้ยคือแบบเจอบ่อยมากนะ แต่ว่ากลับกันเนี่ยพี่เหมียวไปเล่นเกมเมนตัวเองใช่ไหมไอ้ตัวสาวถ้ำเนี่ย มันยากมากจริงๆอะ บอกตามตรงเหมือนจะมาแต่สุดท้ายก็เสีย แต่เกมแมวนี่ยังพอเล่นได้ยังพอมีโอกาสนะแล้วก็ ถึงแพ้ถึงเสียก็ยังรู้สึกดีอ่ะ เพราะว่ามันมีช็อตสวยๆให้ดูไง แต่สาวถ้ำนี่มันอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โหหมุนไป50หมุนยังไม่ได้มีอะไรนะ คูณ8แล้วไง K โอ้เป็น J วู้ เอาไงอะ ขึ้นไหมสักหน่อยไหม70ขอแตกหมื่นก็ได้อะ อุ้ยสวยว่ะ ของจริงว่ะ ขอแตกหมื่นได้ไหม ทุน250แตกหมื่นโอ้โห กูอยากเห็นภาพนั้นเหลือเกิน พี่เหมียวทำไม่ได้สักทีนะทุน100แตกหมื่นเนี่ย ยากเหลือเกิน นะคูณ4ปัง420มันยังไงมันก็ต้องรอโบนัสอะ scatter ต้องหล่น4เท่านั้นน่ะ มาเปล่า เฮ้ย โอ้เงียบว่ะคุณผู้ชมเงียบจัดเลยอ่ะ ขึ้นอีกสักนิดแล้วกันตามสไตล์เราแบบเบ็ดสู้อยู่แล้วว่ะ ในกระเป๋ามีอยู่ 2,800 ฮะจะรอดหรือร่วง มาว่ะ มาว่ะ ไอเหมียวมันมาว่ะ ขอเหอะ ขึ้นหมื่นเพื่อน โอ้โหแบบนี้ สวยอยู่คูณ6มา 1,700 โอ้โนริสาราย ล่อไปครึ่งแผงเลยนะเอาเรื่องจัด เป็น K มันเบ็ด80อะอะไรก็ได้จริงๆถ้าเป็น A ช่อง3ไหลลงมาหรือเปล่า เรียบร้อย 1,700 โอ้แต่ว่าตัวคูณน้อยไปว่ะ ถ้าจะขึ้นหมื่นมันต้องคูณอย่างน้อยแบบ15นู่น ถึงป่ะ โอ้คูณ10 3หมุน ขอ ร้องขอร้องขอร้อง ขอร้อง โอ้โหเพื่อน คูณ14สุดท้ายท้ายสุด โอ้โหเพื่อน ว้าว 4,080 จับไม้นี้ เฮ้ย ปิดให้ด้วยว่ะ 7,500 ว่ะ มา250ไม่ขึ้นหมื่นกูก็เอาว่ะ 7,500 อุ้ยโอเคนะโอเคเลยนะทำไปเล่นไป ประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไม่กล้าไปต่อแล้วว่ะมา250นะ ขึ้นมาถึง 70,000 ไม่ใช่ 7,500 เลยนะ คือโหดจัดๆเลยอ่ะ โอ้เอาเรื่อง ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายฮะ